CAR2HOME ตรง ชัด จัดการปัญหาไฟแนนซ์รถบ้าน ตอนที่ หนึ่ง จัดไฟแนนซ์รถบ้าน ซื้อขายกันเองกับที่ไหนดี หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหารถบ้านอยู่ แต่หาทางออกให้กับการขอสินเชื่อ เพื่อรถในฝันคันนั้นไม่เจอ CAR2HOME คือคำตอบในการจัดไฟแนนซ์ให้กับคุณ อันดับแรก คุณก็ต้องมีรถบ้าน รถที่เจ้าของเป็นผู้ขายเอง ไม่ผ่านนายหน้า คันที่หมายตาก่อน หารถบ้านที่เจ้าของขายเอง ตามรุ่นที่คุณต้องการ คันที่ชอบ คันที่ใช่ โดนใจคุณ ทำอย่างไรจึงจะรู้ว่ารถบ้านคันนั้นสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ เพียงแค่รถยนต์ของคุณมีคุณสมบัติดังนี้ ข้อที่ หนึ่ง เป็นรถที่เจ้าของขายเองเท่านั้น ข้อที่ สอง เล่มทะเบียนต้องเป็นเล่มเดิม ห้ามคัดเล่มใหม่ เนื่องจากชำรุดสูญหาย หรือมีการหยุดแจ้งใช้ถาวร ข้อที่ สาม รถที่ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วม และสุดท้าย ข้อที่ สี่ รถที่ไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำหรือชนหนัก ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ของผู้ซื้อทุกท่านนะครับ จากนั้นเพื่อความคุ้มค่าคุ้มราคา และเพื่อป้องกันไม่ให้โดนหลอก คุณก็ต้องเปรียบเทียบราคา และสภาพรถคันที่ต้องการมากที่สุด สามารถเช็คราคากลาง สอบถามวงเงินสินเชื่อ หรือยอดจัดได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม เก้า สี่ แปด แปด โดยแจ้งข้อมูล ยี่ห้อรถยนต์ พร้อมกับรุ่นและโฉม ปีจดทะเบียน เกียร์ ทั้งนี้เพื่อความเข้าใจในข้อมูลที่ตรงกัน ให้ส่งรูปและสำเนาทะเบียนรถมาได้ที่ fin at car two home dot net หรือ ไลน์ ไอ ดี car to home ซึ่งทางเรายินดีบริการข้อมูลส่วนนี้อย่างเต็มที่ เมื่อได้ข้อมูลครบแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นการวิเคราะห์สินเชื่อเบื้องต้นของผู้ซื้อ โดยเข้าไปกรอกข้อมูลที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์ทูโฮม ดอทเน็ต สแลชฟอร์ม และที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของเรา หลังจากที่คุณทราบผลวิเคราะห์ข้อมูลสินเชื่อเบื้องต้นแล้ว คุณก็ตกลงทำสัญญาซื้อขายกับเจ้าของได้เลย ขั้นต่อไปให้ผู้ซื้อและผู้ค้ำประกันมาร่วมกันเซ็นสัญญากับเจ้าหน้าที่สินเชื่อ CAR to Home และในวันนั้นเจ้าของนำรถตัวจริงมาถ่ายรูปด้วย ซึ่งทุกขั้นตอนในการทำธุรกรรมทำโดยเจ้าหน้าที่ของสถาบันการเงิน คุณจึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นรอผลอนุมัติ สองถึงสาม วันทำการ ความรวดเร็วในการอนุมัติขึ้นอยู่กับความพร้อมของเอกสารด้วยนะครับ หลังจากทราบผลอนุมัติมี สอง วิธี หนึ่ง Car to Home Advance ผู้ขายรับเงินสดกลับบ้าน ผู้ซื้อขับรถกลับบ้านได้เลยทันที ข้อที่ สอง Car to Home Safe Safe ส่งมอบชุดโอนและเล่มทะเบียน รอเช็คธนาคาร สองถึงสาม วัน อุ่นใจ ปลอดภัย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพียงเท่านี้ก็เป็นอันการจบการซื้อขาย ผู้ซื้อก็แฮปปี้ได้รถกลับไป ผู้ขายก็อุ่นใจ ด้วยขั้นตอนที่ชัดเจน โปร่งใส ตรวจสอบได้ ผู้ซื้อสบายใจได้รถบ้านแท้ๆ สภาพถูกใจและราคากันเอง CAR2HOME ตรงชัด จัดการปัญหาไฟแนนซ์รถบ้านสำหรับคนที่มีประวัติติดแบล็คลิสต์ก็สามารถจัดได้นะครับ